ครับ สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานครับ ชุดเครื่องเสียงโฆษณารถพุ่มพวง มาดูครับว่าได้อะไรบ้าง ในงบ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แอมหนึ่งตัว ฮอนหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็กำลังติดตั้งอันนี้ฮอนครับ ติดไว้บนหลังคาเลยนะครับ เป็นรถขายกับข้าว นี่มาดูแอมติดไว้ด้านหน้า มืดนิดนึงนะครับ เพิ่งทำเสร็จ นี่นะครับแอม ยู เอส บี มีบลูทูธ ราคานี้พร้อมอัดสปอร์ตให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมเปิดเลยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ ห้า ห้า นะครับ มาฟังเสียงกันเลยครับ เปิดสวิตช์ครับ
Play by U S B drive.
รถกับข้าว กับข้าว มากันแล้วครับ รถกับข้าว พร้อมบริการท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนครับทำ